สวัสดีครับผมวันนี้ก็จะพามา อัปเดตนะครับบ้านของน้องบิ๊กซีกันนะครับผม นี่ตอนนี้นะครับเราก็ขายอาหารออนไลน์นะครับ วันนี้ก็เป็นเพียงวันที่สามเท่านั้นนะครับที่หาสารไทยนะครับผม ยังไงก็ฝากทุกท่านด้วยก็แล้วกันนะครับ ร่วมนะครับผมสมทบทุนนะครับสร้างบ้านให้กับน้องบิ๊กซีกันได้นะครับ อย่างที่เห็นครับผม นางก็อาศัยอยู่แบบนี้แหละครับมีต้นไม้สองต้น เพื่อบังแดดเท่านั้นนะครับ เวลาช่วงเช้าๆช่วงเที่ยงนะครับนางก็ตากแดดนะครับไม่มีที่อยู่นะครับตอนกลางวันนางก็ไปอยู่ตรงนู้นบ้างตรงนู้นบ้างตรงนู้นบ้างนะครับผม เพราะว่านางไม่มีที่อยู่นะครับ ส่วนบ้านของนางนั้นนะครับผมโครงการนี้เราสร้างขึ้นมาเมื่อไม่นานครับผมหนึ่งเดือนกว่าๆเท่านั้นนะครับหนึ่งเดือนกว่าๆตอนนี้ก็ <coughs> ถือว่านะครับผมสำเร็จลุล่วงมา ได้เยอะเหมือนกันนะครับผม ต้องขอบคุณนะครับขอบคุณไปยังทุกๆท่านด้วยนะครับที่ ร่วมนะครับผมสมทบทุนนะครับ สร้างบ้านให้กับพังน้องบิ๊กซีกันนะครับ ทุกๆคะแนนทุกๆตะกร้าเราจะทำให้เกิดประโยชน์แน่นอนนะครับ นี่แหละครับผม น้องบิ๊กซีนะครับหลังก็ทรงก้านกล้วยแบบนี้แหละครับ หลายๆท่านก็จะคุ้นหน้าคุ้นตานางดีนะครับแต่ นะครับยังไม่มีใครรู้ว่า นางใช้ชีวิตและความเป็นอยู่อย่างไรนะครับ ก็อยู่แบบนี้แหละครับผมเนิ่นนานนะครับผ่านแดดผ่านฝนมาก็ หลายฤดูกาลนะครับผม อายุยี่สิบสองปีนะครับผม ยี่สิบสองปีต้นไม้ด้านหลังก็ไปถูนะครับจน อย่างที่เห็นครับผมตายนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วห้ามถูครับผมต้นนี้ถูได้แต่ห้ามแรงนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับผมขอบคุณทุกท่านนะครับที่ร่วมสมทบทุนนะครับสร้างบ้านให้กับน้องนะครับ บัดทีนี้นะครับเดี๋ยวจะพาทุกท่านมาดูนะครับ ความคืบหน้านะครับนี่เลยครับผม เราก็จะทำการ ผมก็บอกไม่ได้ครับผมแต่โครงสร้างของเรานะครับผมก็แปดคูณเก้านะครับผมเห็นไหมฮะแปดคูณเก้านะครับ เห็นไหมฮะตอนนี้เสร็จสับแล้วนะครับ หลังคานะครับหรือว่าโครงสร้างนะครับผมก็เสร็จสับนะครับเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็เหลือเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับ ต่อไปนี้ก็คงจะ เหลือสันไทยนั่นเองนะครับผม งบนั้นอยู่ที่นะครับประมาณนะครับ สี่หมื่น คะแนนนะครับผม สี่หมื่น คะแนนนะครับ เราก็ทำการไลฟ์นะครับผมมาวันละห้าสิบตะกร้าครับผมแต่ไม่ได้มาทุกวันนะครับผม ไม่ได้มาทุกวันนะครับถ้าใครที่รับชมไลฟ์เรานะครับตลอดนะครับก็จะรู้นะครับห่างหายกันไปเนิ่นนานนะครับตั้งแต่วันที่สามสิบนะครับผมก็มาเริ่มวันที่เก้านะครับ เพิ่งทำการไลฟ์ได้สามวันเท่านั้นนะครับก็เก็บเล็กผสมน้อยกันไปนะครับบางวันก็ มีปัญหาขัดข้องนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบ ไฟนะครับ ระบบ Wi-Fi ด้วยนะครับผมมีปัญหาบ่อยครั้งนะครับ เพราะว่า ด้านบนนะครับ หมู่บ้าน ยี่สิบ หลังนี้นะครับ จะ ไม่มีสัญญาณนะครับผมเราต้องใช้ Wi-Fi นะครับ ถ้าไฟดับก็คือจบข่าวกันเลยนะครับ นี่แหละครับผมพาทุกท่านมาเยี่ยมมารับชมนะครับ มาดูบ้านของนางกันนะครับ เป็นเชือกเดียวนะครับที่ หมู่บ้าน ยี่สิบ หลังนะครับ ที่ยังไม่มีบ้านนะครับผม นั่นก็คือพังน้องบิ๊กซีนั่นเองนะครับ หุ่นนางก็สวยงามนะครับผม อ้วนกลมกันเลยทีเดียวแหละครับ ไม่ต้องห่วงนะครับผมเดี๋ยวนางก็จะเก็บกินหมดแน่นอนนะครับ เก็บกินหมดแน่นอน ยังไงก็ฝากทุกท่านนะครับผมเป็นกระบอกเสียงให้นางกันได้นะครับหนึ่งแชร์นะครับผมหนึ่งแชร์นะครับ เพื่อ เป็นสะพานบุญร่วมกันนะครับ เพื่อให้โครงการนี้ เสร็จไปด้วยดีนะครับผมอย่างที่ผมพูดแล้วครับผมโครงการนี้เราใช้เวลากันเพียง เดือนกว่าๆเท่านั้นนะครับผมเดือนกว่าๆนะครับ ผมก็จะทำการไลฟ์นะครับ แต่ก่อนนะครับผมวันอังคารจนถึงวันอาทิตย์นะครับผม วันอังคารจนถึงวันอาทิตย์ แต่พักหลังมาผมก็ติดธุระหลายสิ่งหลายอย่างนะครับ ไม่ว่าจะไปแห่บ้าง ไม่ว่าจะ อ่ะนั่นแหละครับผมงานบวชงานอะไรบ้างนะครับ ช่วงนี้ นะครับ ก็รอติดตามนะครับผมวันไหนผมมาไลฟ์นะครับ เดี๋ยวผมก็จะแจ้งให้ทราบนะครับ วันไหนไม่ได้มาผมก็จะบอกทุกท่านนะครับ เวลาช่วงนี้ก็ถือว่าอากาศดีแล้วครับผมนะครับ ไม่ร้อนนะครับ แต่ถ้าฝนมาก็รู้ๆกันนะครับผมเพราะว่าตรงนี้นะครับโล่งครับผม ไม่มีอะไรให้หลบนะครับ นางก็อยู่ตรงนี้มาเนิ่นนานนะครับผม ก็ฝากทุกท่านนะครับ ผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะครับ ที่ได้รับชมคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ผมจะไลฟ์ช่วงประมาณ สิบห้าจุดศูนย์ศูนย์ น นะครับ แล้วก็ไปสิ้นสุดอยู่ที่ สิบแปดจุดสามศูนย์ น นะครับผม ยังไงก็ฝากทุกท่านด้วยก็แล้วกันนะครับ เป็นกำลังใจให้น้องนะครับบิ๊กซีนะครับ เพื่อจะได้มีบ้านอยู่นะครับ เหมือนเชือกอื่นๆเขานั่นเองนะครับ อีกไม่นานครับผมอีกไม่นานนะครับ ผมหวังไว้นะครับ ประมาณ สามเดือนนะครับ กับโครงการนี้นะครับ เพราะว่าตรงนี้นะครับเราก็ทำการไลฟ์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่องของผมนะครับ หรือว่าช่องพังน้องบิ๊กซีด้วยก็ดีนะครับ ต่างคนต่างช่วยกันนะครับ วันไหนที่ผมไม่ว่างผมก็จะอ่ะคุยกันนะครับ บอกว่าอ่ะมาช่วยฝั่งนี้ได้นะครับ ทางช่องพังน้องบิ๊กซีนะครับ อยู่ก็อย่างที่เห็นเลยครับผมที่โล่งนะครับ แม้กระทั่งเวลาเราไลฟ์นะครับ แดดมาส่องเรา นะครับบ้างนะครับผม เพราะว่าเห็นไหมครับดวงอาทิตย์อยู่ฝั่งนี้นะครับ ทิศตะวันตกนั่นเองนะครับ ร่วมลุ้นกันครับผมร่วมลุ้นกันนะครับคงอีกไม่นานนะครับกับโครงการนี้นะครับ รับรองครับผม ถ้าทุกท่านนะครับร่วมมือร่วมใจกันนะครับ ผมว่าเสร็จแน่นอนนะครับถึงเราจะมาช้า มาหลังเขาก็ตามนะครับ รับรองนะครับนางได้มีบ้านอยู่มีร่มอยู่แน่นอนไม่ต้องตากแดดตากลมตากฝนอีกต่อไป ที่สำคัญนะครับผมกลัวที่สุดก็คือฟ้านั่นเองนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็เริ่มเข้าสู่หน้าฝนแบบเต็มตัวแล้วนะครับ ทุกวันนี้นางเห็นผมนางจะร้องใส่เลยนะครับนางรู้นะครับ ว่า คนนี้มานางจะได้กินแน่นอนนะครับ เสียดายนะครับเสียดายตอนนั้นนางก็ ไปทับนะครับไปทับกับนั่นแหละครับผม ด้านข้างนี่แหละนะครับตรง น่าจะเอาคันคัน ติดนะครับแต่พ่อควานไม่รู้นะครับว่านางติด พอพาไปเล่นน้ำ บางเชือกเขาก็เล่นดีครับผมบางเชือกเขาก็เจอน้ำไม่ได้ครับผมรุนแรงนะครับ เล่นน้ำแบบรุนแรงนะครับต้องคอยระมัดระวังนะครับ ทำให้ ลูกในท้องเขาหลุดนั่นเองนะครับ ตอนกลางวันนะครับนางก็จะชอบใส่มงกุฎนะครับผม <laughs> ต้นสับปะรดนั่นเองนะครับผม พังน้องบิ๊กซีแฟมิลี่แต่อย่าให้นางโมโหนะครับผม อาหารในมือนางนะครับรวดเร็วรุนแรงฉับไวนะครับผม ผมอยู่แค่นี้รับรอง หลบไม่ทันแน่นอนนะครับถ้านางได้โมโหนะครับ ถ้าเป็น บางคนบางท่านนะครับนางก็จะทำ อ่าใส่นะครับ แต่สำหรับผมแล้วนางรู้ครับผมเห็นไหมเอาละเอาละพูดเป็นทันขาดคำโยนใส่ผมซะเนาะ นี่แหละครับผม นางเขินครับผมนางเขินเพราะว่า ไม่เคย ถ่ายรูปถ่ายยังไงนะครับผม นางก็ยังเขินๆอยู่เหรอครับ มาช่วยจ้ามาช่วยให้มีบ้านอยู่ อีกไม่นานก็จะได้บ้านอยู่กับเขาแล้ว ความสุขมาถึงนางแล้วจ้าอีกไม่นานนะจ๊ะ อดทนอดทนอดทนมา สี่ปีห้าปีแล้ว อดทนอีกไม่กี่เดือน นะครับ ก็จะมีบ้านนะครับเป็นของตัวเองนะครับ ไม่หนีหายไปไหนแน่นอนนะครับผม ยังไงนางก็อยู่ในโครงการนี้นะครับ บ้านก็สร้างไว้ตรงนี้นะครับให้ นางได้พักผ่อนหย่อนใจนะครับผมหลบแดดหลบฟ้าหลบฝนก็ว่ากันไปนะครับ นี่นะครับวันนี้พาทุกท่านมาดูนะครับความเป็นอยู่นางนะครับเราก็จะมีแท่งตรงนู้นนะครับเวลานางหิวนะครับนางก็จะเดินไป นะครับก็ พอควานก็จะ เติมน้ำไว้ตรงนั้นนะครับ ส่วนโคนนะครับนางก็จะใช้ ดับกระหายร้อนนะครับเพราะว่า เขา ร้อนนะครับเขาต้องเล่นขี้ตมขี้เลนนะครับเพราะว่าช้างเขาจะชอบนะครับผม จะชอบแล้วก็ เอาโปะตัวเขานะครับผมเพื่อไม่ให้แสงแดดนะครับโดนตัวเขาโดยตรงนะครับผม คันคันนะครับนี่ ต่อไปถ้ามีบ้านอยู่นะครับก็จะปล่อยต้นไม้นี่แหละครับผมให้นางถูนะครับผมเพราะว่าช้างเขาต้อง อาบน้ำแล้วก็ขัดตัวขัดขี้ไคลนั่นเองนะครับผม นี่แหละครับพาทุกท่านมา ดูนะครับมารับชมมาอัปเดตนะครับบ้านของพังน้องบิ๊กซีกันนะครับ ท่านใดมีอะไรสงสัยนะครับอยากพูดคุยนะครับสอบถาม นะครับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับหรืออยากจะ ช่วยตรงนั้นตรงนี้นะครับติดต่อนะครับคอมเมนต์นะครับหรือทัก ไอ ดี ไลน์ นะครับหน้าโปรไฟล์ผม หรือจะเป็นทางช่องพังน้องบิ๊กซีนะครับก็ดีนะครับ หน้าโปรไฟล์นะครับจะมี ไอ ดี ไลน์ นะครับตรงนั้นนะครับทักร่วมพูดคุยทักทายกันนะครับ ร่วมลุ้นกันครับผมอีกไม่นานนะครับอีกไม่นานเป็นกำลังใจให้น้องบิ๊กซีนะครับ เพื่อจะได้มีบ้านอยู่เหมือนเชือกอื่นๆเขานั่นเองนะครับนางก็อยู่หมู่บ้านยี่สิบหลังแหละครับผม หมู่บ้านยี่สิบหลังนะครับ แล้วก็ผมก็สำรวจให้ทุกท่านได้รับชมแล้วนะครับ ก็จะมี นางนี่แหละครับผมหลังเดียวที่ยังไม่มีบ้านนั่นเองนะครับผมก็ได้ติดเขาติดต่อไปนะครับบอกว่าอยากให้มาช่วยนะครับ ต่างคนต่างพึ่งพาอาศัยกันนะครับผมเวลาเขาลำบากนะครับผมก็ต้องมาช่วยนะครับผม ทหารยูนบอกว่าเหมือนกับนางจะจะให้ของดีนะครับ เหมือนฟันนางจะหลุดนะครับ ยังไงก็รอติดตามนะครับผม เหมือนกับนางเสียวฟันนะครับเหมือนกับฟันจะหลุดนั่นเองนะครับ นะดูเวลานางเคี้ยวครับผม รอดูครับผมรอดูนะครับโครงการนี้จะเป็นเช่นไรนะครับ โอเคครับผมสุดท้ายนี้นะครับต้องขอบคุณทุกท่านขอบคุณไปยังผู้ใหญ่ใจดีนะครับผู้ใหญ่ ไม่ประสงค์ออกนามนะครับทุกๆท่านมากๆนะครับที่ร่วมสมทบทุนนะครับสร้างบ้านนะครับให้กับน้องบิ๊กซีนะครับ อีกไม่นานครับผมอีกไม่นานอีกไม่นานเกินรอนะครับเสร็จแน่นอนนะครับ สุดท้ายนี้ผมก็ล่ำลากันไปเพียงเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับกับ อี พี หน้าว่าจะพาทุกท่านไปที่ไหนนะครับต้องรอติดตามรับชมนะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับผม